มากนะคะ ฉะนั้นเวลาย่อส่วนมาอยู่เวทีเล็กๆนักแสดงอาจจะ ไม่ได้คล่องตัวนักในวันนี้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าแสดงให้เห็นเป็นน้ำจิ้มได้มีภาพนะคะ ให้พี่ๆน้องๆดีนะคะ โดยจะมีต้นโพที่วัดเทวสังฆารามจะมีต้นไม้กันนะคะ นั่นก็คือต้นไทรทรงปลูกของเขียนใบโพนะคะ เป็นปฏิญาณนะคะเรื่อง กรุงแต่งนะคะพม่าได้กวาดต้อนชาวไทยนะคะกับตะวันตกนะคะ ดังนั้นชาวกาญจนบุรีเก่านะคะ ซึ่งเลยอยู่ที่ประเทศพม่า ดังนั้นตอนนี้ก็จะ ค่ะ
อาทิเช่น เก่า ไปตามเส้นทางที่กำหนด เพื่อให้กราบสักการะ โดยมีหน่วยงานธรรม ถวายเป็นสังฆบูชา กาญจนบุรีร่วมกับชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลพหล
หลังจากประกอบพิธีสงฆ์แล้วเนี่ยก็จะ ให้ได้ตั้งแต่ 10 นาฬิกานะคะจนถึง 3 ทุ่มของทุกวันที่จัดของสมเด็จพระสังฆราชที่เราได้จัดแสดงไว้
ที่จะเป็นการ
เจ้านะครับอันเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ ตลอดจนเพื่อ